แต่มาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ strategic เท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เป็น partner เสียเวลา
โดนเชือดกันตอนนี้
มีกันก่อนไหมมีกันก่อนไหม
งั้นผมคือแฟนผม
ก็วันนี้นะคะเราจะมา ดูรายการ Shark Tank ด้วยกันอะไรเงี้ยตื่นเต้นอยู่เราก็จะมา react กันเนาะว่าเขาจะแบบดึงๆอะไร shot feel อะไรยังไงเราบ้าง
ดูไม่ตื่นเต้น
แต่เป็นตึก
มีสาวใส่
เอาเริ่มเริ่มเริ่มเปิดดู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 
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ
และผู้ประกอบการรายแรกมาพร้อมกับธุรกิจโรงพิมพ์ออนไลน์เพื่อชาวครีเอเตอร์
สวัสดีครับผมคุณโอจิรพงษ์หวังพรพระ
สวัสดีค่ะนิวนิวพรพลัง
และพวกเราสองคนก็คือผู้ก่อตั้ง lalapix ดอท คอม lalapix คือเว็บไซต์ Printing on Demand สำหรับครีเอเตอร์และธุรกิจยุคใหม่ที่ไม่มีขั้นต่ำเพียงหนึ่งชิ้นก็สามารถที่จะสั่งได้
lalapix เป็นเหมือน one stop service ค่ะเพราะว่าเราผลิตสินค้าได้หลากหลายอย่างเช่นงานกระดาษงานผ้างานอะคริลิกแล้วเราก็มีเว็บไซต์ที่สามารถให้เข้าไปสั่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิธีการสั่งก็ง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่เลือกสินค้าอัปโหลดไฟล์ชำระเงินที่เหลือเราก็จัดส่งให้ถึงที่บ้าน
นอกเหนือจากนี้ครับเรายังมี เอ พี ไอ ครับสามารถให้ธุรกิจยุคใหม่หรือแพลตฟอร์มต่างๆครับสามารถเข้ามาต่อเชื่อมกับเราเพื่อใช้เราเป็นฐานการผลิตสินค้าแบบ on demand เราต้องการเชิญชวน Shark ทุกท่านครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง infrastructure ให้กับครีเอเตอร์คนไทย
วันนี้ค่ะอยากชวน Shark มาร่วมลงทุน สามสิบ ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
โดนเชือดกันตอนนี้
เดี๋ยวทางทีมงานก็จะมีของตัวอย่างครับแล้วก็มีเอกสารเกี่ยวกับรายละเอียดดีลนี้ให้ทาง Shark ด้วยครับ
นี่คือเอา
สามสิบ ล้านสมัครแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอคะคุณ evaluation เอ่อ
สามร้อยล้านครับ
สามร้อยล้านบาท
เออสามร้อยล้านบาท
ว้าว
มาจิ้นของธุรกิจนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ในปีนี้เราคาดว่า จี พี เราอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าปีที่แล้วอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับปีที่แล้วเนี่ยเราเราไม่ได้มีกำไรเพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากจากโควิดครับเพราะว่าหนึ่งในธุรกิจหลักของเราก็คือธุรกิจกับงานแต่งงานครับเราทำไปใต้แบรนด์มานิตา
พอมาคุยวันนี้เราคุยเฉพาะตัวนี้หรือคุยทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
แต่แต่ไม่พูดถึง wedding เลยนะ
ก็อยากอยากให้ Shark โฟกัสที่ตรงธุรกิจตรงนี้ครับ
ไอ้งั้นฉะนั้นต้องต้องบอกให้ชัดตั้งแต่เริ่มว่าอันนี้ขายปีละเท่าไหร่
คือเราทำธุรกิจ lalapix จากการต่อยอดธุรกิจ wedding ของเราครับปีที่
แต่ lalapix เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับ wedding มันเป็นแบรนด์ที่สร้างสำหรับ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนบริษัทเรามีสองแบรนด์นะคะ Manita Wedding แล้วก็ lalapix
สัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ
เอ่อเป็นถือหุ้นกันเป็นสามีภรรยาครับ
โอ้มีลูกไหมครับ
ไม่ออกเลยอ่ะ
น่ารักทำไมยืนไกล
มีลูกแล้วสองคนครับ
ถือถือหุ้นเท่ากันใช่ไหม
ครับ
ลีสซิ่งมีธนาคารมีอะไร option เยอะแยะเลยทำไมมาขายหุ้นเพื่ออะไร
ที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีนั้นครับ แต่ด้วยธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปมันเราอยากจะสเกลเราอยากไปไกลกว่านี้ เราอยากจะมี partner ที่มีความแข็งแกร่งมี strategic partner ที่มากขึ้นครับผม
แต่มาให้ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ strategic เท่าไหร่
เรียบร้อยเดี๋ยวพูด แทนพี่เขา
โหวตก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่เป็น partner เสียเวลา
ถอดไปนิดนึง
นิชผ่าน
ธุรกิจนี้ต้องคนที่รักแล้วก็เป็นศิลปะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมผ่านก่อน
เชื่อตลอด
เอ่อ wedding couple นี่มีกี่คู่
เอ่อปีหนึ่งเรารับประมาณ ห้าพัน คู่
ห้าพัน คู่
ต่อปีครับ
ปีหนึ่งคนไทยแต่งงานกี่คู่ครับ
ประมาณแสนครับ
แสนเพราะนั้นเป็นห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาด คุณจะได้มากกว่านั้นถ้าคุณแนะนำให้มาซื้อเพชรข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ก็ก็ลองไปคิดดู business model ใหม่ ตัวพี่เองที่จะไปลงทุนอย่างเงี้ยไม่เอา
แต่ว่าตัดออกมาได้เป็นรายการ Shark จริงๆ
พี่ก็ร่วมเหมือนกันนะ
ไม่ตอนนั้นมันไม่ได้
ไม่
feel นี้เลยเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเชียร์คิว
เอางี้ผม offer สามสิบ ล้านอะแต่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้คิดยังไงครับ
เมื่อก่อนผมเคยลองทำเองด้วยแต่โอ้โหมันเหนื่อยมากเลยนะ พอฟัง operation อย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเขาก็โตอะไรเงี้ยผมก็อยากจะ offer เท่าคุณกิตครับผมก็ สามสิบ ล้าน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
คือคือที่ผ่านมาเราก็เรามีความมั่นใจในธุรกิจเราแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าราคาที่ผมผมอยากจะลองถามใช้ดูว่าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ล้านก็คือมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านล่ะ
ก็ร้อยล้านพอดี อยากถามเหตุผลทำไมถึงกลับมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือต้องบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์บาทเลยแล้วกันครับศูนย์บาทเราก็ค่อยๆปั้นบริษัทมาเรื่อยๆครับตัวมานิตาเองก็มีโอกาสในที่การจะขยายสาขาหรือต่อยอดไปอีกค่อนข้างไกล ห้า ปีที่แล้วเราก็ตัดสินใจเราอยากจะลงทุนกับ lalapix และตอนนี้มันก็เริ่มออกดอกออกผลเริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เลยอยากจะยืนยันอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม สามสิบ ล้านบาท อันนี้ก็ลองลองพิจารณาดู
แล้วก็สุมหัว
ผมก็ขอยืนยันว่าเราคิดว่าเราเต็มที่ได้แค่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ผมคิดว่าการทำธุรกิจมันต้องมีแรงจูงใจให้เราที่จะอยากจะอยากจะทำมากกว่านี้ครับผมผมคิดว่าการถือหุ้นแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับอาจจะไม่ใช่แรงจูงใจสำหรับเราที่ที่เพียงพอครับผม
คุณบอกแรงจูงใจเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มห่วงละเพราะว่าไอ้สี่สิบห้ากับสี่สิบเนี่ยแรงจูงใจไม่ไม่ต่างกันเยอะนะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
งั้นผมคือแฟนผมอยากจะขอคุยกับผมอีกรอบนึงได้ไหม
ใช่ใช่เขาอยากคุยเรื่องไซส์ของหัวใจ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยต่างกันเลย
ว่าไงแอมก็ได้คุณหมูมันก็ไปเลย
ก็แล้วแต่ดีกว่าคุณก็ตอบ ก็ตามคุณ
ไม่โอคิดว่าไง
ก็ก็ก็เอา
ผมขอจับมือกันแล้วกัน ก็ผม รับดีลคุณหมูครับที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับหวังว่าจะได้ร่วมมือกันนะครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผมครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมดีครับได้ร่วมกันโอ้มือเย็นเลย
ครับครับ
มือเย็นมาก
ครับ
ครับผม
มีความสุขมากครับเรารู้สึกว่าแบบคุณหมูครับเหมือนเข้าใจในธุรกิจของเราครับ โอกาสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับแล้วเราก็คิดว่าโอกาสที่คุณหมูหยิบยื่นให้เราเนี่ยเราจะไม่ทำให้มันสูญเปล่าครับ
ทำไมทำไม ทำไมคุ้มหัวอย่างเงี้ย
เราจะสร้างสรรค์ community creator สำหรับคนไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
เขากอดกันสองคน
แต่จริง feel ตอนที่เขาคุยจริงๆรู้สึกมันดู relax ไปมาก อันนี้แบบว่าตึงตึงตึงเนาะ รัวๆอะไรอย่างเงี้ย ในในวันนั้นแล้วกันก็รู้สึกว่าจริงๆ Shark ทุกคนก็ชอบสินค้าเราอะไรอย่างเงี้ยชอบบริษัทเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะมันเหมือนเราคุยกันสองรอบด้วย
ที่เราเสนอเขาสามสิบล้านสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าในใจเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าไปถึงในรายการเนี่ยถ้าเขาเกินเท่านี้เราจะเราจะไม่รับแต่จริงๆมันก็จะมีช่วงที่เราเหมือนปรึกษากันแล้วกันแล้วเขาอาจจะตัดออกไปค่อนข้างเยอะ
ปรึกษาก่อนที่จะบอกว่าเหมือนเอาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหละแล้วแบบที่คุณหมูเขาก็ยืนยันเท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอาไว้ก่อนอะโอกาสแบบนี้เหมือน
จะมีสักกี่คนได้ออกมาออกรายการและอยู่ในโอกาสต่อหน้า
จะมี ใช่
investor แบบทั้งห้าคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ประพลอ่ะพูดว่าเหมือนเราถือหุ้นเล็กหุ้นใหญ่อ่ะมันไม่ได้สำคัญมันขึ้นกับว่า ถ้ารับแล้วอ่ะเหมือนมันทำให้บริษัทเราอ่ะโตขึ้นหรือเปล่าถ้าโตขึ้นเราก็ได้กำไรมากขึ้นอันนั้นน่าจะเป็นแบบ key point ที่เรารู้สึกว่าเออมันมันน่าจะต้องเอาอ่ะครั้งเดียวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเข้าในมานิตาจริงๆมันคือมันก็คือบริษัทเดียวกันนั่นแหละคือถ้าสุดท้ายแล้ว มี investor เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออะไรที่เราคิดว่ามันจะทำให้แบรนด์มานิตาเติบโตอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ลูกค้าของเราแบบ happy มากยิ่งขึ้นด้วย business model เองหรืออะไรเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนของมานิตาอะไรเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำงานหนัก <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแล้วทำไมวะทำไมเราแบบมี offer อะไรดีๆให้แบบน้องๆทีมงานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกขอบคุณ Shark ทุกคนอะไรเงี้ยรวมถึง Shark หมู Shark กฤษจริงๆที่แบบน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในบริษัทเราหรือว่าเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราก็เลยแบบยื่น offer มาอะไรเงี้ยนี่ก็รู้สึกแบบรู้สึกขอบคุณรู้สึกแบบความตั้งใจทั้งหมดที่เรามาแบบทีมงานทุกทีมที่มีอยู่ในบริษัทนี้อะไรเงี้ยนะจริงไหม
เราให้ผมขำเนี่ย ขำ
อีกอันนึงก็อยากขอบคุณทีมงานของ Shark มากๆเลยมีคุณบิลลี่อ่ะ
อ่าคือคือต้องให้เครดิตคุณบิลลี่ด้วยเลยนะ
ใช่นี่ต้องแบบว่าอยากจะขอบคุณมากเลย
ถ้าคุณบิลลี่ฟังอยู่เนี่ยเออผมขอบขอบคุณงานขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณบิลลี่ทุกคนเลยคุณแจ็คมากนะครับที่แบบเออแบบช่วยช่วยเหลือประสานงานจนผมตก
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่มีแจงมีแจงมีแจงใช่ใช่ต้องขอบคุณแจงมากครับถ้าฟังอยู่อ่ะเออเราขอขอบคุณอีกครั้งเรา
แล้วก็พอถึงวันจริงๆก็อยากจะขอบคุณทีมงานของ Shark อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าทีมงานของ Shark ทุกคนก็แบบดูแลดีมากๆเหมือนเข้าใจผู้ประกอบการที่ไปอะไรเงี้ยขอบคุณในทีมงานของ Shark ด้วย
ก็ขอบคุณที่ติดตามเรากันมาตลอดเนี่ยเอออันเนี้ยหลังจากนี้มันก็จะเป็นก้าวถัดไปของของแบรนด์ lalapix และเป็นก้าวถัดไปของแบรนด์มานิตาและก็อยากจะให้แบบช่วยกันเป็นกำลังใจให้เราแบบไปสู่ก้าวถัดไปที่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
บางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบตามเราตั้งแต่ปีแรกๆอะไรเงี้ยที่ยังไม่ unfollow กันไป <laughs> อาจจะยังอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้แบบติดตามเรื่องของเราไปเพราะว่าลูกค้าทุกคนแบบคู่บ่าวสาวทุกคู่ที่เข้ามาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราแบบเติบโตมาได้จนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้เป็นแรงใจแรงผลักดันให้คนที่เคยเป็นแบบเริ่มต้นมาจากตัวเล็กๆอะไรเงี้ยค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ